โอ้แต่ฐานใหญ่มากเลยอะ โอ้คือไฟมันไปทั่วทั้งหัวทั้งดาบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ KAKKOiiStudio นะคะ เมย์ก็จะมารีวิวงานปั้นนะคะ นั่นก็คือ Balrog versus Gandalf ค่ะ จากเรื่อง The Lord of the Rings ภาคแรกนะคะ ก็มาจากค่าย Prime One นั่นเองค่ะ เมย์ก็ได้เป็นตัวที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ก็มีทั้งหมด สอง กล่องนะคะ ในฉากฉากเดียวมันต้องตัวใหญ่มากแน่ๆเลยค่ะ ก็อยากจะเห็นแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยดีกว่านะคะ มา เตรียมคัตเตอร์ไปแล้ว นี่ โอ้กล่องสวยมากค่ะ ก็ตัวที่ หกสิบเจ็ด ใน เจ็ดร้อย ตัวทั้งหมดนะคะ ตรงกล่องก็จะเขียนว่า The Lord of the Ring นะคะ ก็เดี๋ยวต้องเอากล่องออกมา จากกล่องลังอีกทีนึงเด้อ อ้าวมาแล้ว ชื่อ อ่ากล่องเล็กก็จะเป็นลายเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้แบบเหมือนเปิดไฟ อันนี้เหมือนแบบปิดไฟ นะคะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันดูนะคะว่า ข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขอเริ่มจากกล่องใหญ่ก่อนนะกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นกล่องใหญ่ ก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ นี่เจออันนี้ก่อนเลย ก็เป็นวิธีการประกอบ Balrog นะคะ ฟึบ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  แอล อี ดี ตรงนี้ก็ของในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัว Balrog นะคะ หลักๆ นี่ ชิ้น แล้วก็มีโบชัวของแบ็กแมนนะคะ นี่แบ็กแมนทั้งสองด้านเลย ก็แบ็กแมนคนละเวอร์ชันกันนะคะ แล้วก็โบชัวของคิวตี้วันนะคะ น่ารักเลยทีเดียว นี่ก็ Devil May Cry ก็ ดี ซี เนาะ เราก็ต้องมา <laughs> เอากล่องโฟม ออกมาแล้วก็แกะกันอีกนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์เอาออกมาก่อนเนาะ กล่องนี้แกะออกมาแล้วฐานโคตรใหญ่เลยค่ะ โหใหญ่มากๆ ส่วนกล่องนี้นะคะ ก็ถ้าสังเกตเขาจะเขียนว่า Product Part ด้วยนะคะ น่าจะเป็นหางของ Balrog นะคะ เขาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ โหแต่ฐานใหญ่มากเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวมีจะแกะกล่องนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ โอ้หัว หัวของ Balrog นะคะ นี่ก็ Gandalf นะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะคะ ว่าแต่ละจุดจะเป็นยังไงเนาะโอเคไปกันเลย โอ้ หนักมาก นี่ ก็จะเป็นฉากที่ Gandalf กับ Balrog สู้กันนะคะ Balrog ตัวใหญ่มากเลยคล้ายๆมาหลอก อาร์ โอ วี เลย ส่วน Gandalf ก็นี่ก็ตัวเล็กมากเลยถ้าเทียบกับ Balrog นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดไฟทีเดียวเลยเนาะ โอ้สวยมากเลย คือไฟมันไปทั่วทั้งหัวทั้งดาบเลยเลยค่ะโคตรสวยอะเปิดไฟแล้วแบบถ้าเราปิดไฟมืดๆตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วเราเปิดไฟอะ อลังมาก ทั้งฐานทั้งอะไรก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อลังการมากยาวด้วยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ต้องยก สองคนขึ้นไปนะหนักมากเลยแล้วตัว Balrog ก็ใหญ่มากๆดูถ้าเทียบไซส์กับ Gandalf แล้วแบบ Gandalf ตัวเล็กไปเลยจิ๋วไปเลยอะ พอเราเปิดไฟปุ๊บพึ่งโหอลังการเข้าไปใหญ่เลยไฟ Balrog ทำให้เมย์ร้อนรุ่มเลย เหงื่อออก โอ้ยร้อนมาก โอ้ก็ใหญ่มากเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยนะคะ คือตัวนี้มันเปิดไฟได้ใช่ไหม เขาก็จะมีให้ใส่ถ่านก่อนนะคะ ก็คือถ่านอะใช้ สอง เอ สาม ก้อนนะคะสวิตช์ของ Balrog ก็ค่อนข้างที่จะเนียนไปกับผิวหนังเขาเลยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า นี่คือปิดนะคะ ถ้าเรากดอีกรอบ อ่า มันก็จะเปิดนะคะ ไฟก็จะสว่าง ตรงหัว ตรงข้างหลัง ไฟข้างหลัง แล้วก็ตรงดาบนะคะ หลักๆถึงก็สว่างมาก อันนี้คือไฟถือว่าสว่างมากสำหรับมีนะคะ ก็จะเป็นฉาก วี เอส กันอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานปั้นตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็ขอเริ่มจากฐานก่อนเลยค่ะ ฐานก็จะมีลักษณะที่แบบนี่ตรงนี้ใหญ่แล้วตรงนี้ยาวนะคะ ก็รายละเอียดของฐานก็จะมีเม็ดหินดินทรายให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเหมือนกับ เอ่ออยู่ในถ้ำหรืออยู่ในวิหารใหญ่ๆสักแห่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโครงกระดูกมนุษย์ด้วยนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงพื้นตรงนี้ก็จะสลักเหมือนเป็นพื้นมีศิลามีอะไรตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงเขามีทำพ่นสีส้มด้วย คือทำสีส้มอ่ะเหมือนกับสะท้อนไฟของ Balrog ลงพื้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆ นี่เหมือนแบบเป็นไฟสว่างจากตัว Balrog แล้วก็เป็นไฟสีส้มๆนะคะ ข้างล่างของฐานนะคะ ก็จะมีสลักเป็นเหมือนคนแคระด้วย ตรงนี้ก็จะมีสลักเหมือนภาษาของในหนัง The Lord of the Rings นะคะ เขาก็จะมีสลักตามฐานด้วย แล้วข้างหลังก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นสองรูปปั้น ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของ อ่าเหมือนกับ เป็นสถานที่ในสถานที่หนึ่งในหนังนะคะ เหมือนเขาจำลองขึ้นมานะคะ ก็เหมือนมีหินมีอะไรนะคะ ตรงนี้เขาก็ทำสีทองเอาไว้ด้วยนะ ตรงฐานข้างล่างสุดก็จะมีแบบมีความเหมือนเหล็กๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนมีเปลวเพลิงเปลวไฟ จาก Balrog นะคะ นี่มีสีส้มๆนะคะ โอ้ยาวมาก ให้ความรู้สึกว่าเหมือนความสว่างของไฟเนี่ยมันเจิดจ้าไปทั่วเลย แล้วก็ในส่วนของตัว Balrog นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ ผิวหนังอะไรก็จะดูเหมือนแบบเออสมจริงนะแบบเหมือนเป็นผิวหนังของอามังกรหรือตัวตัวสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะมีแซมสีส้มๆไว้ด้วยว่าเหมือนแบบ มีไฟอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆไม่มีไฟเขาทำให้เหมือนเขาลงสีส้มให้เหมือนกับว่าตัวมีไฟอยู่นะคะ คือชอบที่มันตัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ชอบดาบเขาด้วย เนี่ยดูดาบนะคะ นี่ดาบก็สวยมากๆ พอเปิดไฟแล้วคือสวยเลย นี่กำลังถือดาบแบบจะมาสู้ Gandalf นะคะ รายละเอียดไฟก็เหมือนเป็น ข้างในเขาน่าจะโปร่งใสเอาไว้นะคะ แล้วก็มีการแบบ ต่อไฟเอาไว้ให้แบบไฟในฐานมันเดินถึง ตรงหัวก็จะเป็นเหมือนลักษณะไฟแบบกระพริบกระพริบหน่อยไม่ได้แบบไฟนิ่งเหมือนดาบนี่จะมีลูกเล่นที่ไฟเคลื่อนไหวนะคะ ตรงตากับปากก็จะมีไฟเช่นกันค่ะ เหมือนกับเขามีเพลิงอยู่ในตัว มีไฟอยู่ในตัวนะคะ ดูแบบเท่มีรอยขีดข่วนอะไรด้วยในลำตัว เหมือนแบบผ่านการต่อสู้มาเยอะนะคะ ในส่วนของตัว Gandalf นะคะ เขาก็จะสู้กับ Balrog นะคะ เพื่อที่จะปกป้องพวกฟอร์โดให้หนีไปนะคะ เขาก็เอาไม้เท้าปักเลยว่า you shall not pass นะคะ สะพานก็หักเลยค่ะ ทีเนี้ย Balrog ก็เปลี่ยนจากดาบเป็นแส้นะคะ ดึงให้ Gandalf ตกลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้ที่จำได้ ในส่วนของ Gandalf นะคะ หน้าตาก็ดูออกอยู่นะคะ ว่าเป็น Gandalf นะคะ มีหนวดมีเขาเฟิร์มเลย แล้วก็เสื้อผ้าเขานะคะ ก็มีรอยถักอยู่นะ ถ้ามองใกล้ๆอ่ะเห็นเป็นรอยถักของเสื้อ ส่วนเข็มขัดอ่ะเออมีรอยถักรอยอะไรอยู่ แล้วก็มีถือดาบถือไม้เท้าดูออกเลย ก็คือดูออกว่าเป็น Gandalf อะค่ะ ก็ได้อยู่ใช้ได้เลยนะคะ ในสเกลนี้ เดี๋ยวเมย์ก็จะมาให้คะแนนแล้วนะคะสำหรับ Balrog versus Gandalf นะคะ เมย์ก็จะให้ที่ แปดเต็มสิบค่ะ เย้ ที่หักไปนะคะหนึ่งก็คือฐานค่ะ มัน weathering น้อยเกินไปสำหรับเมย์นะคะ เมย์อยากให้มีการ weathering ที่มากกว่านี้นะคะ มีรอยขีดข่วนอะไรที่มันมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเน้นที่ไฟตัว Balrog แล้วก็ลงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเน้นตรงนี้มากกว่าที่จะไป weathering นะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือไฟที่ปีกของ Balrog มันไม่ไม่มีนะคะ ทั้งๆที่เป็นเอฟเฟกต์เดียวกัน แต่ตรงนี้กลับมืดไง มันก็เลยดูไม่ไม่เข้ากัน ถ้าเกิดเขาทำไฟให้ขึ้นมาที่ปีกสองข้างนี้ด้วยเนี่ย มันจะ perfect กว่านี้มากๆเลย เพราะว่าไฟค่อนข้างสวยเลยพอเปิดออกมา เนี่ยมันแบบมันสว่างมากๆ โดยเฉพาะตรงดาบกับตรงด้านหลังของ Balrog นะคะ คือสว่างมากสวยมาก ก็เสียดายหน่อยเขาไม่ทำไฟตรงนี้เนาะ ทั้งๆที่เขาทำเอฟเฟกต์ไฟตรงนี้ด้วยที่ปีก ไม่รู้ที่กล้องเห็นจะเห็นไหมคะ ตรงดาบของ Balrog เนี่ย มันจะเห็นเม็ดไฟ แอล อี ดี สีเหลืองๆ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่นะคะ จุดๆๆอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อติอีกนิดนึงนะคะ ว่ามันไม่ได้แบบกลืนไปกับดาบเท่าไหร่นะคะ ก็มีจุดนี้ที่ติอีกนิดหน่อยนะ แต่ถ้ามองไกลๆอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะ มันไม่ มันไม่ได้เป็นแบบสังเกตเห็นขนาดนั้นนะคะ ก็ไม่ได้แบบมีผลต่อชิ้นงานอะไรเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ตัวของ Gandalf นะคะ ตรงอาวุธของ Gandalf นี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ก็คือตรงโดยเฉพาะตรงคทาตรงสีขาวๆเมย์รู้สึกแปลกๆ เหมือนเขาแค่เอาสีมาป้ายป้ายเฉยๆ เขาน่าจะทำเหมือนเป็นแบบกำลังจะปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะคะที่หักไป อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะ แต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ perfect เลย เพราะว่าตัวเนี้ยคิดดูนะ ถ้าเกิดเราวางกลางห้องอะแล้วแบบเรามองมันแบบมองอะคือมันใหญ่และสวยมากๆ แล้วก็อลังการมากๆ แล้วยิ่งเราเปิดไฟในแบบสลัวสลัวที่มืดๆอะมันจะแบบดูแบบเออลึกล้ำมาก แล้วคนที่เป็นแฟน The Lord of the Ring เนี่ยต้องแบบว้าวแน่นอน เพราะว่ามันสวยมากๆ คือมันใหญ่อะเมย์ชอบมากเลย <laughs> แบบตัวละครที่มันใหญ่ๆ character ที่มันใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ คือสวยมากๆ แล้วก็จุดดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยเมย์ย่อดูอยู่ตรงเนี้ยเมย์ยังรู้สึกถึงความอลังการของฉากนี้เลยว่าเขาสู้กันอยู่อะแบบ เมย์เห็นแค่หลัง Balrog อะแต่เมย์เห็นหางเห็นปีกเห็นกรงเล็บเห็นไฟ แล้วก็เห็น Gandalf แบบในมุมเงยอย่างเงี้ย คือรู้เลยว่าเขาสู้กันอะ คือมันดูได้แบบรอบทิศรอบทาง สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะค่ะ ย่อดูยังเห็นเลยเมื่อกี้ว่าแบบอลังมาก เนี่ยดูอย่างนี้ก็ยังแบบโอ้ my god คือแบบในมุมมองของ Gandalf เรายังรู้สึกว่ามันต้องใหญ่มากๆเลยแน่ๆเลย ถ้าเราตัวเท่า Gandalf อะเออ นี่คือข้อดีของตัวนี้อีกข้อหนึ่งนะคะ ชอบมากเลยมุมย่อเนี่ย เนี่ย ย่ออย่างนี้ก็ก็เห็นนะแบบเฮ้ยสู้กันอยู่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ธรรมดาเนี่ย เออคือเขาทำให้เหมือนแบบดูได้แบบรอบทิศทางเลยทีเดียวนะคะ อ๋อไม่ลืมบอกไปนะคะ ราคาของตัวนี้เนี่ยสงวนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เยนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณเป็นเงินไทยดูเนาะว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะคะ ราคานี้ก็สำหรับตัว Regular นะคะ มันก็จะมีตัว Exclusive อีกก็เพิ่มเงินอีกประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ก็จะได้แซ่มาอย่างที่บอก ก็สำหรับงานปั้นชิ้นนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่างที่เมย์รีวิวไปเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอื่นๆใดๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เมย์ก็จะตามไปอ่านไปไลค์ไปคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เมย์ก็ขอฝากช่องนะคะ ก็ขอฝากช่อง KAKKOiiStudio ด้วยนะคะ แล้วก็เพจเมย์ก็เพจ KAKKOiiStudio เช่นกันค่ะ แล้วก็ ไอ จี เมย์นะคะ มูย่าเมย์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะคะ ก็ใครว่างๆอยู่ก็สามารถมาดูคลิปเมย์ได้นะคะ ก็ยังมีคลิปงานปั้นอื่นๆอีกนะคะ ก็ตามไปดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ งั้นเมย์ก็ขอลาไปพร้อมกับ Balrog ก่อนนะคะ กับ Gandalf ด้วย บ๊ายบายค่ะ